ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรม กลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ ข้อธรรมที่สองร้อยยี่สิบหก คนที่ฉลาด เพียงแค่มองดูความผิดพลาดของผู้อื่น ที่ทำไปแล้วทำให้เขานั้นต้องเป็นทุกข์ ก็ย่อมรู้จักนำมาใช้เตือนตนเอง ไม่ให้ตนนั้นไปทำผิดพลาดในสิ่งนั้น คนผู้นั้นเขาย่อมไม่ต้องเดินเหยียบไฟด้วยตนเองร้อนเองทุกข์เอง เพราะเขารู้แล้วว่า ร้อน คนผู้นั้นเขาย่อมต้องพ้นจากความทุกข์นั้น แต่คน ที่โง่เขลา แม้จะรู้เห็นผู้อื่น ทำไปแล้วผิดพลาด ทำไปแล้วเป็นแบบไหน ก็ไม่ได้สนใจนำมาเตือนตนเองเลย แต่กลับคิดว่าเพราะคนผู้นั้นเขาโง่ จึงทำผิดพลาดไป ทำให้ต้องเป็นทุกข์ แล้วตนก็ลองทำเพราะคิดว่าตนฉลาด จึงต้องเหยียบร้อนเอง แล้วค่อยรู้ว่าร้อน คนผู้นั้นเขาย่อมต้องเจอ กับความทุกข์อยู่เสมอ ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่มีใครคนใดคนหนึ่ง เขาทำสิ่งใดแล้วเกิดความผิดพลาด ทำให้ชีวิตของเขาล้มเหลว เจ็บปวดทรมานเป็นทุกข์ ทำให้เขานั้นต้องเสียเวลาในชีวิตของเขา เราแค่มองดู และนำความผิดพลาดนั้นมาตักเตือนตนเอง เราก็จะไม่ต้องไปผิดพลาด ไม่ต้องไปเจอกับเหตุการณ์เหล่านั้นด้วยตัวของเราเอง การผิดพลาดในณที่นี้ ก็มีตั้งแต่ เรื่องใหญ่ๆโตๆจนถึงเรื่องเล็กๆไม่ว่าเขานั้นจะผิดพลาด ใน เรื่องที่เล็กนิดเดียว หรือจะผิดพลาด ในเรื่องที่ใหญ่ๆถ้าเกิดว่าเรานั้น รู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาทำนั้น ไม่ดี สิ่งที่เขาทำนั้นคือความทุกข์ ท้ายที่สุดเขาจึงต้องได้รับความทุกข์นั้นไป ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ที่เล็กน้อย หรือความทุกข์ที่ใหญ่โต เราฝึกฝน จากการผิดพลาดของผู้อื่น เตือนใจของตนอยู่เสมอ และไม่ไปทำ ในสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น เพราะเรารู้แล้วว่าเป็นทุกข์แบบไหน เหมือนคนที่เหยียบกองไฟ แล้วเป็นแผล เราก็เห็นแล้วว่า ถ้าเหยียบไปแล้วจะเป็นแผลแบบไหน กว่าจะรักษาหาย บางทีก็เป็นแผลเป็น ติดตามร่างกายไปหมด ฉะนั้นไม่จำเป็นเลย ที่เราจะต้องไปเหยียบเองร้อนเอง สัมผัสเอง บุคคล ที่รู้จักเตือนตนเองเช่นนี้ เขาย่อมไม่ทำในสิ่งนั้นอีก เขาย่อมไม่ต้องร้อนไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเจ็บปวดทรมานด้วยตัวของเขา ลูกทั้งหลาย จงฝึกฝนตนให้เป็นเช่นนี้เถิดลูกเอ๋ย เพราะชีวิตของลูกนั้น จะไม่ทุกข์ไม่ผิดพลาดบ่อย การดำรงชีวิตของมนุษย์เรา หรือดวงจิตทุกดวง ที่ยังเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารนี้ เรา จะระมัดระวังกับชีวิตของเรามากขนาดไหน ก็ยังเกิดความผิดพลาดได้ ในบางครั้ง ในบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักเตือนตนเอง ไม่รู้จักระมัดระวัง ในความผิดพลาดของผู้อื่น แล้วนำมาเตือนตัวของเราเอง เราก็จะผิดพลาด อยู่บ่อยๆผิดพลาดอยู่มากๆหลายๆครั้ง จนบางที อาจทำให้จิตของเรานั้น ไม่สามารถ ที่จะลุกขึ้นมา ทำความดีไม่สามารถที่จะเดินต่อไป ในทางที่ดี ต้องจมอยู่ในกองไฟนั้น ต้องจมอยู่ ในความทุกข์นั้น เพราะปัญหาทุกข์ที่หนึ่ง ล็อกเราเอาไว้แล้ว ให้จมอยู่ พอเราจมอยู่ เราก็ประชดชีวิตหรือทำในสิ่งต่างๆ โดยไม่มีสติปัญญาในทางที่ไม่ดี ความทุกข์ ความชั่ว สิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะล็อกตัวเรา เอาไว้ ให้จมอยู่กับมัน ฉะนั้นจงฝึกตนเถิดลูกเอ๋ย ฝึกให้เป็นคนที่รู้จัก ระมัดระวังในชีวิตของตน บุคคลผู้โง่เขลา ถึงแม้จะรู้จะเห็นผู้อื่นว่า เขาทำผิดพลาดไปแล้วเป็นแบบไหน ถึงแม้จะรู้จะเห็นว่าเขาเหยียบไฟแล้วร้อนขนาดไหน เป็นแผล มากมายขนาดไหนกว่าจะรักษาหาย บุคคลผู้นั้นก็ยังไม่รู้จักนำมาเตือนตนเอง แล้วเลิกทำ ยังแอบคิดว่าเพราะคนผู้นั้นเขาไม่เก่ง เพราะคนผู้นั้นเขาโง่ เพราะคนผู้นั้นเขาไม่ระวัง เขาจึงผิดพลาดไป แต่ตนนั้นเป็นผู้ฉลาด ถ้าตนทำจะไม่มีทางผิดพลาด แล้วก็ลองไปทำในสิ่งที่เขาทำดู เพราะเชื่อว่าตนนั้นจะไม่เป็นไร แต่ในที่สุด การทำชั่ว การทำสิ่งไม่ดี สิ่งบกพร่อง การทำสิ่งที่ไม่ระมัดระวังต่างๆทั้งหลายนั้น ย่อมนำพาไปสู่กองทุกข์ทั้งนั้น เราจึงไม่ควรทำ ถึงแม้จะเก่งขนาดไหน จะระวังขนาดไหน ฉลาดขนาดไหน ถ้าเดินไปสู่กองไฟแล้วย่อมต้องร้อน การทำชั่วทำไม่ดีนั้น ถึงแม้ว่าจะเก่ง จะฉลาด ในที่สุดก็ต้องจมอยู่กับความชั่วนั้น และถูกความชั่วนั้นเผาจนมอดไหม้ ลูกทั้งหลาย ฉะนั้นจงพิจารณา อย่าปล่อยตนให้เป็นผู้โง่เขลา อย่าโอ้อวดตนเองว่าเป็นคนเก่ง กองไฟถึงแม้ว่าจะเป็นใคร หากเดินเข้าไปย่อมถูกเผาแน่นอน ฉะนั้นทางที่ดี อย่าเดินไปเลยจะดีกว่า ลูกทั้งหลายเอ่ย จงฝึกจิตของตน ให้รู้เข้าใจตามกฎของเกม ความทุกข์คือความเชื่อทั้งหลาย การที่ปล่อยให้จิตใจเร่าร้อน ร้อนรุ่มกระทำสิ่งใดไป โดยไม่มีสติไม่มีปัญญา นั้นย่อมสร้างเหตุของทุกข์ให้แก่ตน ไม่ว่าจะทำความผิดพลาดเล็กน้อยหรือใหญ่โต บางทีอาจจะผิดพลาด เพราะพูดอะไรไปคำสองคำ โดยที่เรานั้นไม่ได้เจตนา ที่จะปล่อยให้เป็นเช่นนั้น ก็ยังส่งผล ทำให้โดนผู้อื่นต่อว่าและทำให้เราเป็นทุกข์คืน มากกว่านั้นหลายเท่า ความทุกข์ทั้งหลายคือกองไฟ แม้จะเป็นทุกข์เล็กๆน้อยๆก็เป็นดวงไฟที่เล็กน้อยเพราะสามารถ เผาจิตของเราให้เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นหรือช่วงเวลายาวนาน จึงไม่ควรแก่การ ที่จะทำสิ่งใด ไปโดยไม่มีสติ จึงไม่ควรแก่การที่จะปล่อยให้ตนนั้นทำอะไรผิดพลาดอยู่บ่อยๆ จงอยู่อย่างมีสติอยู่เสมอ และลึกรู้อยู่เสมอว่า สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ จงอย่า ปล่อยตนให้จมอยู่กับความทุกข์นั้นเลย ต่อไปข้อธรรมที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนที่ฉลาด เขาย่อมรู้ดีว่าเมื่อน้ำไหลแรงต้องหยุดขวางทางน้ำ รอให้น้ำลดเล็กน้อยลงก่อน จึงค่อยทำการต่อไป เหมือนการเตือนคนที่เขายังไม่ฟัง ก็ต้องปล่อยไปก่อน เมื่อเขายินยอมที่จะฟังแล้ว ค่อยเตือนคนผู้นั้นเขาย่อมไม่ได้รับความทุกข์อะไรจากการเตือนผู้อื่นเลย การที่เราตักเตือนผู้อื่น บอกกล่าวสั่งสอนผู้อื่นนั้น บางครั้งบางที เราก็ต้องดูจิตของคนผู้นั้นด้วยว่า เขายินยอมให้เราตักเตือนบอกกล่าวหรือเปล่า ถ้าจิตของคนผู้นั้นเขายังร้อนรุ่มเขายังรุนแรง ไม่ยอมรับฟังใครอยู่ ก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นไปก่อน ควรจะดูเวลาที่เขานั้น ยอมฟังในสิ่งที่เราตักเตือนแล้ว จึงค่อยตักเตือนหรือบอกกล่าวเขาไปตามเหตุตามผลที่มีอยู่ ชี้ทางให้แก่เขา ได้รู้ตามในสิ่งที่เรากำลังจะบอกเตือนแก่เขา จึงจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองในการเตือนผู้อื่น การที่เรา ช่วยเหลือผู้อื่น ตักเตือนผู้อื่น การทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำด้วยความหวังดีนั้น ต้องมีสติมีปัญญา ในการตักเตือน ในการบอกสอนบอกกล่าว การกระทำในความหวังดีนั้นจะได้ไม่ส่งผลมาทำให้เรานั้น ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในภายหลัง ลูกทั้งหลาย การที่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราต้องมีสติ มีปัญญา เราต้องรู้ทัน แม้ว่าจะเป็นการทำดี เราก็ต้องรู้อยู่เสมอ การทำดี ถ้าเราทำผิดเวลา ถ้าทำผิด ใน การที่เรา นั้นได้ไตร่ตรองเอาไว้ก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำไปโดยไม่ได้ไตร่ตรองก่อน สถานการณ์ณตอนนั้น เหตุณตอนนั้นยังไม่ควร หวังดี เราก็ต้องหยุดไว้ก่อน จะได้ไม่รับความเดือดร้อน ความทุกข์ในภายหลัง ลูกทั้งหลาย การที่เรานั้น เฝ้า เป็นห่วง เฝ้า ที่จะส่งเสริม ค้ำหนุน คนคนหนึ่ง ให้เขานั้น ได้ดี ตักเตือนหวังดีแก่เขานั้น จงมีสติ ระลึกรู้อยู่เสมอเถิด แล้วความหวังดี ในการตักเตือนของเรานั้น จะไม่ทำให้เราเป็นทุกข์เลย หากไม่เช่นนั้นแล้ว การหวังดี การตักเตือน ของตัวเราเองนั้นจะกลับมาทำร้าย ทำลายเราเอง ทำให้เราเหนื่อย ท้อ เป็นทุกข์ในความหวังดี ไม่ว่า จะปลูก พืชที่ดี ก็ต้องรู้วิธีปลูก จึงจะได้ พืชได้ผลของมัน มาใช้มากินเพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราต้องรู้วิธีของการทำอย่างแท้จริง จึงจะไม่ส่งผลกระทบมาทำให้เราเป็นทุกข์ในภายหลัง
สาธุ